ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะครับ มาจบท้ายบทบทสุดท้ายแล้วก่อนที่จะสอบในท้ายคลิปนี้นะครับ ในบทที่ ห้า เรื่องการคูณนะครับ แล้วเราจะเจออีกทีหนึ่งในเทอมที่ สอง เลยนะครับ บทที่ หก นะอ่ะมาดูเลยครับ หน้านี้นะครับเป็นการ คิด แก้ปัญหานะใน เรื่องการคูณนะครับ ข้อที่สี่นะครับคุณครูจัดโต๊ะนักเรียนห้องที่ใช้สอนประจำ จัดเป็นแถวหันหน้าเข้าหากระดานแถวละห้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวละห้าตัวหันหน้าเข้าหากระดานนะครับ ตามรูปนะครับ โดยแบ่งด้านซ้ายสองตัวด้านซ้ายสองตัว และด้านขวาสามตัวดังรูปนะครับ เห็นไหมครับที่ครูวง อ่ะโอเคนะ เคลียร์หน้าจอก่อน อ่ะต่อมานะครับ มีนักเรียนห้องแรกเข้ามาเรียนสิบเก้าคน นักเรียนจะช่วยคุณครูทับทิมเนี่ยจัดให้เพื่อนๆนั่งเรียนได้อย่างไรบ้าง โดยที่ไม่มีเพื่อนคนใดเลยนั่งคนเดียวบอกมาสองวิธี วิธีแรกครับ สองคูณสองเท่ากับสี่อ่า สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า คูณคืออะไรครับ ดูครับสองคูณสองเท่ากับสี่หมายถึงว่า ให้เพื่อนเนี่ยนั่ง สองคูณสองก็คือ หนึ่ง สองใช้ตัวสองเนี่ย สองตัวเท่ากับสี่คน นะครับนั่งคู่แหละไม่ได้นั่งคนเดียวนะแล้วก็สามคูณห้าคือแถวละสามเนี่ย ห้าแถวหมดเลย สิบห้ากับ อ่าสามห้าสิบห้าสิบห้าบวกกับสองคูณสองเท่ากับสี่เท่ากับสิบเก้าคนแสดงว่าไม่มีเพื่อนคนไหนเลยที่นั่งคนเดียวมาดูวิธีที่สองนะครับ คุณครูเขียนหน้าจอก่อนนะครับ วิธีสองคือสองคูณห้า สองคูณห้าหมายความว่า คู่เนี้ยนั่งหมดเลยห้าแถวแถวละสองเนี่ยเท่ากับสิบคนแล้วนะ สิบคนนะ เหลืออีกเก้าคนเอาสาม สามแถวสามตัวอีกเก้าคนเท่ากับ สิบเก้า คนพอดีไม่มีคนใดไม่มีโต๊ะใดหรือคนใดที่นั่งคนเดียวนะครับจะต้องนั่งคู่อย่างน้อย สองถึงสาม คนหมดนะครับนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆเนาะใช้สูตรคูณแม่สองกับแม่สามในการแก้ปัญหา นะครับโอเคครับ หน้าสุดท้ายแล้วนะไม่มีอะไรแล้วที่เหลือ สูดหายใจลึกนะครับแล้วก็รอสอบในบทที่ห้านะครับคะแนนนะครับก็ตามความสามารถนักเรียนที่สอบอยู่ที่บ้านนะครับตั้งใจทำ อ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีการ สอบ ท่องสูตรคูณด้วยนะครับเดี๋ยวครูแจ้งใน คลิปอีกทีหนึ่งในไลน์กลุ่มนะครับตามดูด้วยเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ